ฉันรู้จักริชาร์ดเขาจะไม่ยอมแพ้ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่ได้คุกคามฉันอีกเลย ริชาร์ด แล้วเป้าหมายต่อไปของเขาก็คงจะเป็นเบลล่า
ใช้เวทมนต์ดำของเธอล่อลิลิธเข้ามาในห้องของฉันเดี๋ยวนี้มิฉะนั้น ฉันจะใช้เจ้านี่ไปเข้าเฝ้าราชินีให้พระองค์ทรงรู้ เธอเป็นผู้หญิงใจร้ายคนนั้นที่ล่อลวงฉัน
เจ้าชายเพคะ พระองค์กำลังคุกคามหม่อมฉันอยู่เหรอเพคะ
ใช่แล้วยังไงล่ะอย่าลืมนะว่าถ้าไม่มีเธอช่วยฉันก็คงไม่ได้ยาเสน่ห์นี้หรอก แล้วฉันจะบอกราชินีถ้าไม่ใช่เพราะความยั่วยวนของเธอฉันคงไม่ข่มขืนสาวใช้ที่ต่ำต้อยพวกนั้นหรอกและฉันจะบอกราชินีว่า
พระองค์จะทำสิ่งนี้ได้อย่างไรเพคะ หม่อมฉันทำสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้พระองค์มีความสุข
แล้วก็ทำให้ฉันมีความสุขต่อไปสิตอนนี้ไปพาลิลิธมา เธอได้ยินฉันไหม แกน่ะมันก็แค่ เชอะฉันขยับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
หม่อมฉันคืออะไรนะเพคะ ของเล่นเหรอ ไม่ต้องเตือนหม่อมฉันหรอกเพคะหม่อมฉันน่ะรู้มานานแล้ว แต่ตอนนี้ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว ถึงคราวของคุณที่จะเป็นของเล่นของฉันแล้วล่ะ เจ้าชายหุ่นเชิดตัวน้อยสุดน่ารักของฉัน ริชาร์ดใช่หรือไม่
ใช่
ส่งขวดนั้นมาให้ฉันทีสิ เจ้าชายโง่ของฉัน ดูถูกฉันเพราะต้องการใช้ฉันงั้นเหรอ ให้ฉันสอนคุณเองนะว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะเป็นหุ่นเชิดที่ดีนะ เลียเท้าของฉันซะ ใครตรงนั้นน่ะ มันคือใครกัน บ้าเอ้ย มันมืดเกินไป ฉันมองไม่เห็น ไม่เป็นไร หลักฐานได้ถูกทำลายไปแล้ว และตอนนี้ฉันก็สามารถจัดการริชาร์ดได้แล้ว ไม่มีใครสามารถตัดสินฉันได้
มีกลิ่นหอมน่ามหัศจรรย์จัง
นี่นะคือ เทียนจุดน้ำหอมด้วยเสน่ห์รักงั้นเหรอ ใครเอามันมาวางไว้ตรงนี้กัน
เทียนหอมอร่อยมากเบลล่า เธอก็มีกลิ่นหอมเช่นกัน
ไม่นะริชาร์ดเดี๋ยวก่อน มันเป็นกับดัก
ฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้ว เส้นผมและผิวของเธอ ฉันอยากจะสัมผัสเธอ
ใช่ ใช่เลยริชาร์ดฉันก็เหมือนกัน